เอาไปคุณสุมาลีนะคะ จากสุรินทร์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ผู้รับจำนองที่ดินนำที่ดินไปประกาศขาย นะคะ พี่สุมาลี
ใช่ ใช่ค่ะ
อ๋ออันนี้พี่สุมาลีเอาที่ดินไปจำนองเขาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอ้พี่หนอมพอไปจำนอง
อืมแล้วคุณยินยอมให้เขาขายหรือว่าไม่
ไม่ค่ะ ไม่ยินยอม
จำนองอยู่ ที่ดินกี่ไร่ครับ
หนึ่งไร่หนึ่งงานค่ะ
หนึ่งไร่หนึ่งงานนะไปจำนองเขาราคาเท่าไหร่ครับ
จำนองหกแสนห้าพันค่ะ
หกแสนห้าพัน เอาไปจำนองเขากี่ปีแล้วครับ
ได้แค่สองเดือนค่ะ
สองเดือนดอกเบี้ยเท่าไหร่ครับ
อืม
ร้อยละสามต่อเดือนค่ะ
สามต่อเดือนผิดกฎหมายนะ
ค่ะ
เออ แล้วก็อยู่ๆเขาเอารถเอาเขาไปไปประกาศขายที่ดินของคุณ
ใช่ค่ะ
คุณรู้ได้ไงว่าเขาไปประกาศขาย
รู้เพราะว่ามีคนอยู่แถวนั้นเพราะมี ญาติน่ะอยู่แถวนั้นนะคะ
อืมก็เลยบอกมาใช่ไหมคะ
อื
ใช่ค่ะ
ม ว่าเขาเอาไปขาย
ใช่ค่ะ
ซึ่งเขาขายไม่ได้เพราะมันเป็นชื่อของคุณขายฝากขายฝากหรือจำนองเอาชัดๆจำนองจด
จำนองค่ะจำนอง
อืม
จำนองที่ที่สำนักงานที่ดินหรือจดจำคำทำที่บ้าน
ที่ดินค่ะ
อืมเขาจดจำนองถูกต้องเพราะฉะนั้นผู้รับจำนองไม่มีสิทธิ์ที่จะเอาที่ดินของเราไปขายได้ถ้าเราไม่ยินยอม
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับถ้าเรายินยอมก็เท่ากับว่าเรายินยอมเราก็เป็นเราเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะขายขายที่ดินจำนองนี้ได้เรามีสิทธิ์ขาย
บอกเขาใช่ไหมคะ
เออเรามีสิทธิ์ขายพอขายเสร็จปั๊บได้เงินมาก็เอาไปไถ่ถอนจำนองไง
อ่า ก็จ่ายให้เขาไป
ก็จ่ายให้เขาเรามีสิทธิ์ขาย
อืม
แต่เขาผู้รับจำนองไม่มีสิทธิ์ขาย
เออ
เพราะสิทธิ์โฉนดมันยังเป็นชื่อเราอยู่เราจึงมีสิทธิ์ขาย
ใช่ค่ะ
พอเราจะไป บางคนงงว่าเอ้า คุณเอาผมเอาที่ไปจำนองของมี่ไว้หนึ่งไร่หนึ่งล้านนะ
อืม ค่ะ
เออวันดีคืนดีผมไม่ประกาศขายมี่ก็บอกเอ้านี่คุณมาขายที่ได้ไงฉันรับจำนองอยู่เธอก็จะโต้แย้งงี้นะ
ใช
อ่าผ่มก็มีสิทธิ์ที่จะขายที่ดินผมที่ดินผมจำนองคุณใช่ผมเป็นหนี้คุณใช่
อืม ค่ะ
อ่าแล้วนายกมาซื้อนายกมาซื้อปั๊บเราผมกับกก็ไปที่สำนักงานที่ดิน
อืม
ไปถึงที่ดินบอกมาไถ่ถอนจำนอง
ค่ะ
นะพอได้ตังค์มาแล้วนะไถ่ถอนจำนองนี่ที่ดินติดจำนองก็โอนให้คนซื้อไม่ได้ใช่ไหมก็ต้องไถ่ถอนก็ต้องเรียกเจ้าของที่รับมารับตังค์
อืม ค่ะ
เออเพราะงั้นคนเจ้าของที่ขายขาย ที่ จำนองเนี่ยมีสิทธิ์ขายแต่ผู้รับจำนองไม่มีสิทธิ์ขายถ้าเราไม่ยินยอม
อื ม
แล้วประการที่สองการเรียกดอกเบี้ย อันนี้ก็เรียกว่ากู้เงินกันนะทำนิติกรรม เหมือนกับอำพรางอ่ะจริงๆก็เอาดอกเบี้ยร้อยละสามต่อเดือน
แพงนะเนี่ยพี่หนอมเกินนะ
อืมเขาเรียกได้ไม่เกินสิบห้าต่อปีเกินหนึ่งบาทยี่สิบห้าสตางค์ต่อเดือนน่ะ
ใช่ อันนี้สามสิบหกบาทต่อปีอืม
ที่เอาไปเท่าตัวเลย ทีนี้สุมาลีจะถามว่าไงครับ
จะถามว่าจะทำยังไงนะคะ พอดีมีคนแนะนำบอกว่าให้เข้าไปธกสลองไปปรึกษาเขานะคะ
จะถ้า ปรึกษาว่า
ปรึกษาว่าจะทำยังไงว่าให้เอาที่ดินเนี่ยกลับคืนมานะคะ
ไปเข้าธกสแทนอย่างนี้เหรอคะ
โอเคถ้าอย่างนั้นถ้างั้นอย่างนี้แล้วเธอมีอาชีพอะไรอ่ะ
กรีดยางปลูกมันนี่ค่ะ
กรีดยางปลูกมันมีรายได้ไหม
ก็ไม่ติดได้ทางนี้ละค่ะ
ว่าเธอน่ะมีรายได้ไหมประจำเดือนน่ะมีไหม
ไม่มีค่ะ
เอา ถ้าไม่มีแล้วถ้าจะไปกู้เงินธกสมาปิดหนี้นี้แล้วแล้วมีเอาอะไรไปจำระล่ะถ้าเราไม่มีรายได้อ่ะถึงถึงถองถามว่ามีรายได้ไหม
ใช่ค่ะไม่มีนะคะ
อืมไม่มีรายได้พี่หนอม
อืม
โอกาสที่จะยังไงล่ะ
แล้วจะช่วยเธอยังไงเธอพูดชหน้าตาเฉยเลยเธออายุเท่าไหร่
สามสิบสี่ค่ะ
สามสิบสี
สามสิบสี่
่
อายุก็ยังไม่มากเท่าไหร่นะคะ
เอ อมีสามีไหมมีครอบครัวไหม
มีค่ะ
มีลูกไหม
มีค่ะ
เอาบ้านเอานี่คือที่บ้านที่ดินใช่ไหมหนึ่งไร่หนึ่งงานเนี่ย
ใช่ค่ะ
เอาไปจำนองหกแสนห้าพันเอาเงินมาทำอะไรครับ
ใช้ในครอบครัวนี่แหละค่ะ
อืมเอามาใช้จ่ายโอ้้พี่หนอม
ตายแล้วน้องเอ ย มาใช้ในครอบครัวมาใช้อะไรบ้างอ่ะหนูเล่าพี่ฟังหน่อยสิ เอามาใช้ทำอะไรบ้าง
ก็ใช้อันนี้ลงทุนซื้อลำมันแล้วก็ซื้อปุ๋ย
มาทำการเกษตรใช่ไหมมาทำการเกษตรใช่ไหมแสดงว่าเธอต้องมีที่ดินอื่นอีกสินอกจากแปลงเนี้ย
แล้วก็ ใช่ค่ะ อ๋อตอนนี้ไม่มีแล้วค่ะ
อ้าวแล้วไปไหนหมดอ่ะ
อ่า
พอดีค่ะใช้นี่แหละค่ะแล้วแต่ที่บ้านนี่แหละค่ะก็จะเอาออก
แล้วเงินหกแสนห้าพันเนี่ยตอนนี้เหลือเท่าไหร่
แล้วอยู่เท่าเดิมนี่แหละค่ะพอดี
เดี๋ยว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 นะน้องสุมาลี
อืม
หกแสนห้าพันนี่ยังอยู่ครบไหม
อยู่ครบค่ะ
ยังไม่ได้เอาไปใช้อะไรใช่ไหม
มันเอาไปใช้แล้วค่ะ
เหลือเท่าไหร่ที่ถามมันเหลืออยู่หนูเหลือเงินอยู่เท่าไหร่ตอนนี้
ตอนนี้ ไม่เหลือค่ะ
<laughs> หนูเล่าก็สับฟังไปไม่เหลือแล้วนะไม่เหลือสักบาทแล้วนะใช้หมดแล้วหก
อืม หมายถึงว่า
ค่ะไม่เหลือค่ะ
แสนห้าพันเมื่อภายในสองเดือนนี่หมดเกลี้ยงเลยนะ
อืม
ไม่ใช่ว่าจะเอามาเป็นก้อนนะคะเพราะดีเอามาเรื่อยๆแล้วก็ เขาให้ขึ้นไปพอดีมันเยอะแล้วให้ขึ้นไปจดจำนองนะคะ
อืมแสดงว่ารับมาเรื่อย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 
อืม ค่ะ
ก็จนกระทั่งมาอยู่ที่หกแสนห้าพันก็เลยก็ถูกบังคับจำนองที่อ่ะเพื่อชำระหนี้จากหยิบยืมเฉยๆไม่มีสัญญาจำนองใช่ไหมหยิบยืมเฉยๆยืมมาเรื่อย
ทางนู้น อืม
ใช่ค่ะ
เรื่อยเรื่อยไม่มีก็ดอกขึ้นทบไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยใช่ไหม
มีก็สูงขึ้นสูงขึ้น
ใช่ค่ะ
สุดท้ายก็ถูกบังคับจำนองหกแสนห้าพันวันนี้เจ้าของที่เอาไปขายเพราะเขารู้ว่าเธอไม่มีความสามารถจะชำระหนี้ก็ได้เขาเลยประกาศขาย
อืม
ถ้าเขาประกาศขายเนี่ยถ้าเขามีคนมาซื้อเนี่ยนะ ถ้าเขาขายได้เนี่ยเขาก็ต้องให้เธออ่ะ
อืมเงินส่วนต่างที่เหลือใช่ไหมคะยอดเท่าไหร่
อืมเงินส่วนต่างก็ต้องให้เธอแล้วเธอจะไปอยู่ไหนถ้าเขาขายแล้วอ่ะ
อืม
นี่แหละค่ะ
อืม
จะมาใช้หนี้
ก็
อืม
ก็ไม่มีเงินเนาะ
นี่แหละค่ะ
น้องสุมาลี หนูวางแผนดีๆนะลูกชีวิตอ่ะนะ
ค่ะ
จริงๆที่แปลงนี้คือที่บ้าน
ที่อยู่อาศัย
ทีนี้ถ้าเราเอาไปจำนองเสียหยิบยืมเขามากินมาใช้อยู่เรื่อยๆเนี่ยแล้วกินไม่หมดเลยเนี่ยนะแล้วสุดท้ายเราจะไม่มีที่อยู่อ่ะใช่ไหมนี่มันเริ่มเห็นค้าวลางว่าเราจะไม่มีที่อยู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
พอเราผิดนัดเขาปั๊บเนี่ยเดี๋ยวพอครบสัญญาปั๊บเนี่ยจำนองเขาก็ฟ้องบังคับจำนองนะเขาฟ้องเอาไปขายทอดตลาดพอขายทอดตลาดก็ถ้าได้เงินพอก็จบถ้าได้ไม่พอเขาก็ไปหาทรัพย์อย่างอื่นของเธออีกถ้าไม่มีก็ค้างอย่างเงี้ยครับ
อืม ค่ะ อืม
อืม
มันก็จะพันไปเรื่อยๆเนาะ
อื ม ทำไมหนูไม่ถามพี่ก่อนเมื่อสองเดือนที่แล้วก่อนที่จะตัดสินใจ
ตอนนั้นหนูก็ หนูคงคิดได้นี่แหละค่ะ
พอมาถึงตอนนี้มันแก้ยากมากเลยหนู
อืม อันนี้มีลูกน้อยด้วยหรือเปล่าคะคุณสุมาลี มีครอบครัวด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืม
อืม
แล้วที่โทรมาจะให้ช่วยอะไรอะครับ
ใช่ค่ะหาทางออกนี่แหละค่ะ
อื
จะไปไหนดีพี่น้อม
ม พี่ถามว่าหนึ่งไร่หนึ่งงานเนี่ยถ้าขายเนี่ยได้เท่าไหร่หนูรู้ราคาไหม
อืมไม่รู้ค่ะ
อืม จะขายได้สักล้านไหม
อยู่พื้นที่ไหนคะอำเภอไหมหรือว่าอยู่
อืม
อยู่ นอกอำเภอค่ะ
เอ่ออย่างนี้น้องสุมาลี
ค่ะ
หนูก็ไม่รู้ว่าที่ดินหนูเนี่ยราคาเท่าไหร่ใช่ไหมไม่รู้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเค หนูไปที่ เอางี้ น้องมี่หนูช่วยเขาหน่อย
ค่ะ ได้ค่ะพี่น้อม
เดี๋ยวหนูหนูค่อยโทรไปหาเขาหลังรายการเนาะ
อ่าได้ค่ะพี่น้อม
แล้วให้หนูส่งหน้าโฉนดมาให้พี่จิมมี่หนูมีไลน์ไหม
มีละค่ะ
อ่ามี
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวติดต่อไป
แล้วเขาส่งหน้าโฉนดไหมพี่จิมมี่เดี๋ยวพี่จิมมี่จะตรวจสอบราคาประเมินให้
อืม
พอรู้ราคาประเมินเสร็จปั๊บเนี่ยมันจะรู้ว่าที่ดินเนี้ยราคาเท่าไหร่
ค่ะ
ราคาเท่าไหร่บวกราคาประเมินไปสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ จะได้เห็นราคาพอเห็นราคาเสร็จปั๊บเนี่ยเราไปคุยเจ้าของเงินบอกโอเคอย่างนี้ได้ไหม หนึ่งไร่หนึ่งงานเนี่ยสมมติราคาหนึ่งล้าน
อืม
เรามาตกลงกันเจ้าคนรับจำนองเลยบอกว่าแบ่งที่เลย เอาหนึ่งงานน่ะให้เราหนึ่งไร่คุณเอาไปชำระหนี้
อืม ค่ะ
อย่างน้อยยังมีส่วนเหลือ
ยังมีพอได้อยู่ได้อะไรอืม
ยังมีบ้านอยู่
อืม
แต่ถ้าไม่งั้นมันไปหมดเลยนะหนูนะหนูจะไม่มีบ้านอยู่นะ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
โอเคไหมพอเห็นแนวทางไหม
พอค่ะ
พอเห็นทางนะก็คือว่าขอ
ค่ะ
ขอขอให้เราได้รู้ราคาของบ้านหนูก่อนว่าบ้านหนูเนี่ยที่ดินแปลงเนี้ยมีบ้านอยู่ในที่นี้ด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
บ้านพร้อมที่ดิน
อืม
ถ้าพี่จะซื้อบ้านหนูพร้อมที่ดินแปลงนี้หนูขายพี่เท่าไหร่เนี่ยบอกราคาสิ
อืม
ไม่ทราบราคา
ตอนนี้หนูก็ หนูก็ไม่รู้
อืม
บ้านกี่ชั้นน่ะ
สองชั้นค่ะ
ติดถนนไหม
ติดค่ะ
หลังใหญ่อยู่ไหม
ก็ใหญ่อยู่ค่ะ
เออบ้านใครอ่ะบ้านพ่อแม่หรือบ้านเรา
พ่อเป็นคนสร้างค่ะ
พ่อเป็นคนสร้าง นะเดี๋ยวให้พี่ให้พี่จิมมี่ตรวจตรวจเช็คให้นะ
ค่ะเดี๋ยวโทรไป
บ้านพร้อมที่ดินอืมพร้อมที่ดิน
เดี๋ยวประสานหลังไมค์เนาะ
นะครับบ้าน แล้วก็ดูซิว่าเราโอเคเราโอนที่ดินให้เขาหนึ่งไร่
อืม เหลืออีกหนึ่งงาน
ดูให้พอไหมพอนี่ไหมถ้าพอนี่ก็จบไม่พอนี่ก็เราเหลือสักงานหนึ่งเหลือห้าสิบอยู่เฉพาะที่บ้านก็ได้
อื
แล้วไอ้ดอกเบี้ยที่เกินกฎหมายนี่นะหนูไปพบอัยการคุ้มครองสิทธิ์หนูจดเบอร์เลยครับจดเบอร์
ม ที่สุรินทร์นะคะอยู่อำเภออะไรคะ
ค่ะ อำเภอรัตนะค่ะ
อำเภอรัตนะนะคะสักครู่นะคะ
จดเบอร์นะจดเบอร์โทรศัพท์เตรียมปากกากระดาษให้พร้อมมาพร้อมไหม
อืม
ค่ะ
อืม
รัตนบุรีหรือรัตนะเฉย
รัตนบุรีค่ะ
รัตนบุรีครับ
ๆอ่ามีเบอร์อัยการที่รัตนบุรีพร้อมนะคะศูนย์สี่สี่
ค่ะ
ห้าเก้าเก้า
ค่ะ
เจ็ดหกสองค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวหลังไมค์เดี๋ยวมีโทรหานะ
อ่าหนูโทรไปหาอัยการเอาสัญญาจำนองไปพบอัยการนะให้อัยการเรียกเจ้าหนี้มาเจรจาเจรจาก่อนเพื่อให้ได้ข้อยุติของหนี้ว่าเท่าไหร่กันแน่แล้วก็มาประเมินราคาที่ดิน
ค่ะ
นะครับประเมินราคาที่ดินว่าที่ดินนี้ราคาเท่าไหร่ถ้ามันเกินกว่าหนี้
ค่ะ
นะครับก็หักหนี้กันไปรังวัดแบ่งหักหนี้ขอบ้านกับที่ดินกับบ้านให้เราเป็นของเราอยู่ไอ้ส่วนที่เหลือก็จะได้หักหนี้ไปเพราะฟังดูแล้วหนูก็ไม่มีรายได้ที่พี่ถามหนูหนูไม่มีรายได้ใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ค่ะ
อืมไม่เช่นนั้นเนี่ยปล่อยให้ดอกขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะไม่มีที่อยู่นะนี่นี่หาทางให้หนูได้มีที่อยู่ต่อไปนะ
อืม ค่ะ
หนูไปทำอย่างที่พี่บอกก่อนนะ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวโทรไปหาอัยการบอกอัยการช่วยด้วย นะ เจ้าหนี้เขาจะเอาที่หนูไปขายให้อัยการเรียกเจ้าหนี้ไปเจรจาพอเจรจาเสร็จปั๊บก็เดี๋ยวได้ข้อสรุปได้ข้อสรุปเดี๋ยวให้อัยการทำหนังสือขึ้นมาฉบับหนึ่ง แล้วก็ ประเมินประเมินเดี๋ยวให้พี่จิมมี่ช่วยดูให้นะว่าที่ดินราคาเท่าไหร่นะ
ราคา อืม
ค่ะ
โอเคนะแล้วมีอะไรก็หนูโทรมาติดต่อมาได้ตลอดนะ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ